นะครับ ขณะนี้ยังมีการประกาศใช้พรบฉุกเฉินนะครับ ข้อกำหนดห้ามไม่ให้ชุมนุมนะครับ การที่ท่านชุมนุมอยู่ในครั้งนี้นะครับเป็นการกระทำผิดต่อกฎหมาย จึงขอให้ท่านยุติการชุมนุมตั้งแต่เวลานี้นะครับ เรียนพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับขณะนี้มีการประกาศใช้พรบฉุกเฉินและมีข้อกำหนดไม่ให้มีการชุมนุมนะครับการที่ท่านชุมนุม
เปียกหมดเลยครับโดนน้ำเต็มๆเลยนะกลุ่มนักข่าวครับล้มเป็นแถวเลย เปียกหมดเลยครับ นักข่าวล้มเลยนะครับ ผมก็เกือบเหมือนกันนะครับ ไกลมากนะครับปล่อยน้ำแรงมากนะครับ ปล่อยน้ำแรงมากนะครับ